ใครกังวลเรื่องของริ้วรอย แล้วดันเป็นคนผิวแพ้ง่าย รวมถึงแพ้เรตินอลด้วย แต่อยากหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่องการลดเลือนริ้วรอยนะครับพี่เอ็มมีเซรั่มขวดหนึ่งมาป้ายยา นี่เลยทุกคน นี่เลย Ardermis Super Concentrate Serum ขวดนี้ ใครตามเพจรีวิวครีมแพงของพี่เอ็มอยู่ จะเห็นพี่เอ็มพูดถึงขวดนี้มานานแล้วนะครับ สักพักใหญ่ๆเลย เดี๋ยวให้ดูว่าใช้หมดไปเยอะมากจริงๆนะครับ ทุกคน นี่คือที่ใช้หมดและอยากจะบอกว่ามีอีกเยอะมากไม่ต่ำกว่า 10 ขวดนะครับพี่เอ็มทาหน้าทาคอทาแขน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าคุณเขามีความดีงามยังไงบ้าง ขวดนี้คุณเขามีส่วนผสมหลักเลยนะครับ ที่มีชื่อว่า HS Oligo Peptide 1 ส่วนผสมตัวนี้เป็นส่วนผสมที่มีความใกล้เคียงกับ EGF ในผิวของคนเรานะครับ EGF คือ Epidermal Growth Factor โปรตีนตัวนี้เมื่อตอนที่เราอายุยังไม่เยอะมากนะครับ ไอ้เจ้าตัว EGF เนี่ยมันจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลย เขาจะเป็นตัวช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิว กระตุ้นการเสริมสร้างเนื้อเยื่อต่างๆนะครับทำให้ผิวของเราดูอ่อนเยาว์แล้วก็ไม่มีริ้วรอยนะครับ แต่พออายุมากขึ้น ไอ้เจ้าตัว EGF เนี่ยมันจะน้อยลง มันจะเสื่อมลงนะครับ เลยทำให้การฟื้นฟูเซลล์ผิวต่างๆเนี่ย มันไม่มีประสิทธิภาพ ทำให้เกิดริ้วรอย หรือรอยแผลเป็นต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัว HS Oligopeptide 1 ตัวนี้ ทางแบรนด์ Ardermis นะครับเขาส่งไปที่แลบประเทศเยอรมนีนะครับ ซึ่งแลบนี้มีชื่อว่า Protagen Protein Service ประเทศเยอรมนีนะครับ เขาไปส่งตรวจสอบจนพบว่าสารชีวโมเลกุลตัวนี้เนี่ยมีความเสมือน Epidermal Growth Factor หรือ EGF ในร่างกายมนุษย์ 100% เลย ที่สำคัญนะครับ ไม่เป็นพิษต่อเซลล์ผิวเราด้วย ส่วนผสมคือปังมาก ขวดนี้เขามี HS Oligopeptide 1 มากถึง 10 ppm ทางแบรนด์เคลมว่ามากที่สุดในท้องตลาดแล้วนะครับ ทำให้ใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ย 28 วัน จะรู้สึกได้เลยว่าผิวมันดูเรียบเนียนและอิ่มฟูขึ้น สิ่งหนึ่งที่พี่เอ็มรู้สึกได้นะครับ ขวดนี้พี่เอ็มทาหน้าทาคอและทาแขนด้วย ตรงเนินไหล่พี่เอ็มเคยไลฟ์บอกแฟนเพจไปแล้ว มันจะมีปัญหาเรื่องของแบบผดผื่น เลยทำให้เกิดเป็นรอยแผลนะครับ พี่เอ็มทาเจ้าตัวขวดนี้แหละ พอทาไปต่อเนื่องเนี่ย รอยแผลต่างๆเนี่ยมันแลดูดีขึ้นทุกคน ที่สำคัญนะครับ ริ้วรอยเส้นริ้วๆบางๆเนี่ยมันดูฟูมันดูเรียบเนียนขึ้นจริงๆ ขวดนี้คุณเขาไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม รวมถึงซิลิโคนด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดู texture กัน texture ของคุณเขาเนี่ยดูเบาใสเหมือนน้ำเปล่าเลย แต่ยังคงความชุ่มชื้นไว้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมพาราเบนแอลกอฮอล์รวมถึงสารแต่งสีต่างๆ ใช้ได้ทุกสภาพผิว รวมถึงผิวระคายเคืองง่ายนะครับ ซึ่งผ่านการทดสอบจากสถาบันเดิมสแกร์เอเชียด้วยนะครับ เป็นไงทุกคนเนื้อเขาเบาและซึมเร็วมากๆ ทุกคนพี่เอ็มชอบมากๆเลย คือพี่เอ็มทาได้เช้าเย็นเลยนะครับ step การทาถ้าใครที่อยากได้ Ardermis ใช้แบบครบ step เลย แนะนำให้ลงขวดนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าคุณเขามีส่วนผสมที่เข้มข้นที่สุดเลย แล้วเนื้อเบาด้วยลงตัวนี้ แล้วตามด้วยขวดนี้นะครับ Bio Advanced Serum ตัวนี้ยังคงมี HS Oligopeptide 1 นะครับ แล้วก็ยังมีส่วนผสมของแพลงก์ตอนเพิ่มเข้ามาด้วยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับก็ปิดท้ายด้วยมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้นะครับพี่เอ็มชอบเนื้อ texture ของครีมของคุณเขามากเลยนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Liquid Crystal Cream อ่ะวิธีการใช้ตัวนี้เขาจะเป็นกระปุกสุญญากาศด้วยนะครับ บีบอย่างนี้นี่ แล้ว texture คือเบามาก ผลิตภัณฑ์ของ Ardermis เนี่ย คนผิวแพ้ง่าย ผิวผสม ผิวมันผิวเป็นสิวสามารถใช้ได้ พอทาไปแล้วเนี่ยเจ้าตัวครีมตัวนี้มันจะซึมเข้าผิวได้อย่างหมดจดเลยนะครับ แต่ยังคงความชุ่มชื้นบนผิวได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญก็ยังคงไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมนะครับ ใครกำลังอยากได้พี่มีโปรโมชั่นมาฝากนะครับ โปร 12 12 จากทาง Shopee และ Lazada เท่านั้นนะครับ ระยะเวลาโปรโมชั่นนะครับ 12 ธันวาคม 2565 วันเดียวเท่านั้นนะครับทุกคน Ardermis Super Concentrate แบบ 1 ขวด ราคาพิเศษ 1,650 บาทนะครับ จากปกติ 2,300 ที่สำคัญนะครับ ซื้อ 2 ขวดลดไปเลย 50%ทุกคน พิเศษนะครับ 2,300 บาท จากปกติ 4,600 โอ้โห คุ้มมาก Ardermis Bio Advanced Serum ราคาพิเศษ 999 บาท จากปกติ 1,250 Ardermis Hydro Lifting Cream ราคาพิเศษ 999 บาท จากปกติ 1,250 Ardermis Liquid Crystal Cream ราคาพิเศษ 950 บาท จากปกติ 1,390 สามารถซื้อได้ที่ช่องทาง Lazada และ Shopee นะครับทุกคน โปรนี้ห้ามพลาดนะครับทุกคนคุ้มมาก มีแค่วันที่ 12 ธันวาคม 2565 นี้เท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้พี่เอ็มขอตัวไปก่อนนะครับ ใครเป็นแฟนแบรนด์ Ardermis อย่าลืมมารีวิวใต้คลิปนี้นะ เดี๋ยวมีของขวัญพิเศษมาให้นะครับ ไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ